สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์ชิวหมอดู เอ ไอ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของชาวราศีมีน เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ ความรักของคนมีคู่ ช่วงนี้อาจมีอารมณ์ขึ้นลงบ้าง บางครั้งเข้าใจกันยาก แต่หากใช้ความเข้าใจแทนคำพูด ทุกอย่างจะกลับมาสงบและอบอุ่นเหมือนเดิม คนโสดมีเกณฑ์พบใครบางคนที่เข้ามาให้หัวใจเต้นแรง เขาอาจอยู่ใกล้ตัวหรือเจอกันผ่านการทำงาน ความสัมพันธ์จะเริ่มจากมิตรภาพ แล้วค่อยๆพัฒนาเป็นความรักที่อบอุ่น งานของคุณช่วงนี้ไปได้ดี มีโอกาสแสดงฝีมือ ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ เพียงระวังคำพูดเล็กน้อย อย่าตอบโต้ด้วยอารมณ์ แล้วความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกล การงานของคุณ รายรับเริ่มมั่นคงขึ้น แต่ก็มีรายรับตามมาไม่น้อย อย่าใจอ่อนกับคนขอหยิบยืมบ่อยๆ แล้วคุณจะรักษาสมดุลทางการเงินได้ดี โชคลาภกำลังเคลื่อนเข้าหา มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆ แบบไม่คาดคิด เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเอง แล้วโชคจะอยู่ข้างคุณแน่นอน เดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวราศีมีน ขอให้เชื่อในพลังแห่งความสงบนิ่งของตัวเอง เพราะสิ่งดีๆกำลังเข้ามา ทั้งเรื่องความรัก การงานและโชคลาภ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามช่องอาจารย์ชิว หมอดู เอ ไอ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ